ลักษณะของภิกษุผู้มีศีลในยะที่หนึ่งตามหลักร,รมหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมปฐมธรรมมหาราชภิกษุเป็นผู้มีศีลสมบูรณ์แล้วเป็นอย่างไรเล่าภิกษุในธรรมวินัยนี้ละปานาติบาตเว้นขาดจากปานาติบาหวางท่อนไม้และศาสตราเสียแล้วมีความละอายถึงความเอ็นดูกรุณา หวังประโยชน์เกื้อกูลในบรรดาสัตว์ทั้งหลายอยู่แม้นี้ก็เป็นศีลของท่านประการหนึ่งเป็นผู้ละอาทินนาทานเว้นขาดจากอาทินนาทานถือเอาแต่ของที่เขาให้แล้วหวังอยู่แต่ของที่เขาให้เป็นคนสะอาดไม่เป็นขโมยอยู่แม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งเป็นผู้ละกรรมอันม่ใช่พรมจันท์ประพฤติพรมจันท์โดยปกติ ประพฤติห่างไกลเว้นขาดจากเศพเมถุนอันเป็นของชาวบ้านแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งเป็นผู้ละมุสาวาสเว้นขาดจากมุสาวาสพูดแต่ความจริงรักษาความสัตย์มั่นคงในคำพูดควรเชื่อถือได้ไม่แกล้งกล่าวให้ผิดต่อโลกแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง เป็นผู้ละคำส่อเสียดเว้นขาดจากคำส่อเสียดได้ฟังจากฝ่ายหนึ่งแล้วไม่เก็บไปบอกฝ่ายโน้นเพื่อให้ฝ่ายนี้แตกร้าวกันหรือได้ฟังจากฝ่ายโน้นแล้วไม่นํามาบอกแก่ฝ่ายนี้เพื่อให้ฝ่ายโน้นแตกร้าวกันแต่จะสมานคนที่แตกกันแล้วให้กลับพร้อมเพรียงกันอุดหนุนคนที่พร้อมเพียงกันอยู่ให้พร้อมเพียงกันยิ่งขึ้น เป็นคนชอบในการพร้อมเพียงเป็นคนยินดีในการพร้อมเพียงเป็นคนพอใจในการพร้อมเพียงกล่าวแต่วาจาที่ทำให้พร้อมเพียงกันแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งเป็นผู้ละการกล่าวคำหยาบเสียเว้นขาดจากการกล่าวคำหยาบกล่าวแต่วาจาที่ไม่มีโทษสนอโสดให้เกิดความรักเป็นคำพูดฟูใจ เป็นคำสุภาพที่ชาวเมืองเขาพูดกันเป็นที่ใคร่พอใจของมหาชนแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งเป็นพูดละคำพูดที่โปรยประโยชน์ทิ้งเสียเว้นขาดจากการพูดเพ้อเจอ้อกล่าวแต่ในเวลาอันสมควรกล่าวแต่คำจริงเป็นประโยชน์เป็นธรรมเป็นวินยัยกล่าวแต่ว่าจามีที่ตั้ง มีหลักฐานที่อ้างอิงมีเวลาจบประกอบด้วยประโยชน์สมควรแก่เวลาแม้นี้ก็เป็นศีลของ